กราบสบายดีและสวัสดีพ่อน้องเบิร์ดสุขุทุกคนเนาะมื้อนี้กลับมาพ้อกับบ่าวโต้ Channel คือเก่ามื้อนี้บ่าวโต้มาอยู่ที่ นาเนาะพี่น้องเฮามาเบิ่งสวนหมากแตงโมเดี๋ยว เฮาสิให้ทุกคนเนาะเบิ่งตอนนี้ว่า อันหมากแตงโมของเฮานี่คือ หลายและบ่เนาะและใกล้สิเลือกหมากและบ่ โอเคเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวโต้ Channel แน่เนาะพี่น้อง เอาละทุกคนก็เดี๋ยวบ่าวโต้สิย่างเลาะให้ทุกคนเบิ่งเนาะ ก็เครือก็ลายแล้วตอนนี้เนาะ พอเรา ดูดน้ำเข้าเต็มให้นาเลยมือวานนี่แล้วก็ เครือก็กำลังสิเลือกมากแล้วแหละเราว่า เตรียมสิเลือกมากสิเอามากแล้ว หนึ่งเครือสิเอาอยู่มากหนึ่งเนาะพี่น้อง กะคุ้มหนึ่งนี่สิมีอยู่หนึ่งเครือเท่านั้น สาเหตุที่บ่ใส่หลายก็คือมันมันดึงกันแล้วมันสิบ่งามก็เลยใส่แค่ อันเครือเดียวเนาะต่อขุมนั่นแหละ ทั้งเบิดเลยนี่ก็ รวมทั้งเบิดเนาะก็อยู่ที่ สองพันปลายเนาะประมาณ สองพัน ปลายขุมนี่แหละ สองพัน สองพันห้าร้อย พี่น้องเนาะเพื่อว่า บางขุมมันก็ตายไปน้ำมันก็สิเหลืออยู่ประมาณ สองพันสี่ร้อย สองพันสามร้อย ประมาณนี้เนาะ โอเค ก็รอบๆ ทั้งนี้ก็สิเป็นให้ให้ใหญ่กว่าหมู่เนาะให้นี่ก็ประมาณสามร้อยไปขุมเลยให้เดียวนี่ อันนี้ก็ เป็นเวลาตอนประมาณสี่โมง สี่โมงห้าโมงแลงนี่แหละพี่น้อง แดดก็กำลัง อ่อนๆ เครือหมากแตงโมก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องบางขุมมันก็ ตายน้ำก็มีนี่ ขุมนี่ก็เซ็ตมากองดองเนาะตายเรียบร้อย หดมาหลายมือแล้ว ได้เป็นเดือนแล้วก็ตายซับ บ่เป็นหยังเนาะเพราะว่าเราปลูกเพื่อไว้อยู่ สองพันปลาย สิเหลืออยู่ สองพันสอง สองพันสามเลยเนาะมันก็ตายหลายอยู่ คุ้มนี้ก็ตายเรียบร้อย นะคุมนั่นก็ตายแล้ว โอ้หลายคุมเลยพี่น้อง มื้อนี้สิบ่ได้ใช้ไม้กันสั่นเนาะมันภาพมันก็สิ อัน เคลื่อนไหวจักหน่อยแหละมันสิบ่นิ่งปานใด ต้องขอโทษขออภัยหลายเนาะ ว่าบ่ได้เตรียมหยังมามื้อนี้มา มาลิดอยู่นะซื่อแต่ว่า ได้มาอัปเดตอันเครือหมักแตงโมให้ทุกคนเบิ่งเนาะ ผู้ใดอยากกินหมักแตงโมเนาะก็ ผู้แรกประมาณ อีกเดือนสองเดือนพุ่นแหละพี่น้องหมักโมเฮาจังสิสุก สิมาซื้อหรือสิมากินฟรีก็มาได้เลย อยู่หน้าพี่แหละผู้ใดอยากมา สิมาอุดหนุนก็ได้ มากินฟรีก็ได้เนาะแล้วแต่ นี่แหละคือหมักแตงโมก็กว้างใหญ่ไพศาล ทั้งพุ่นกะ แม่น้ำเนาะ เป็นหนองปลา โอเคกะประมาณนี้แหละทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นไปเถียงพุ่นแหละตอนนี้ ที่พ่อเรากำลังลาบปลาเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งว่า เราลาบปลาเฮ็ดจังไดในมื้อนี้ เราไปใส่มองมาได้ปลาประมาณ สี่ห้า ตัวนี่แหละ ปลาปากปลานิล มันก็สิมืดแน่จักหน่อยเพราะว่าแดด ถ่ายอันย้อนย้อนแสงแดดเนาะ เฮ้กี่ปอง สบายดี สบายดี <laughs> เดี๋ยวเรามาเบิ่งพ่อใหญ่ ลาบปลาเนาะพี่น้อง โอ้ย ปลายังพ่อนี่
ปลาปาก
ปลาปาก
ปากกับปลานิล
อืม
ปลาสูตรนะ
จักโตใส่น้ำกัน
สี่ตัว โตกันเยอะแล้วไม่กินแล้ว
ลาบปลา ยำมะแรง
มันจะสิ้นมันสดๆกระดูกมะราวนะ
ปลาธรรมชาติ บริซื้อเนาะเอาขึ้นจากหนองสดๆเลย ผักให้มันมุ่นแล้วก็เอาไปตำ นี่เอามาตำ ตอนนี้แม่ใหญ่เรากะกำลังตำ
สิโคก
ตำใส่โคกเนาะเอาปลาพักพักแล้วก็มาตำให้มันมุนๆ
ให้มันเหนียวลาบเหนียวได้เลย
แต่ถ้าบ่เฮ็ดอันนี้เนาะปลาพวกนี้นี่สิกินบ่ได้เลยมันก้างหลาย ต้องพักแล้วก็มาตำมันก็สิบ่มีก้างเลยตำให้แหลกๆมุนๆขั้นตอนการลาบปลาอยู่ฝั่งลาว
ตามไปสั่งเขาจะขึ้นน้อยแท้บ่ที่ทานเลย
อ่าเอาบักกะลนอีก
น้อยแท้
ต้องต้มน้ำอีกได้น้ำปลาแดก
เอาละท่านผู้ชมก็สิมีประมาณนี้เนาะมื้อนี้เฮาก็มานาและมาเบิ่งแตงโมแล้วก็เอาปลามากินแลงนำเนาะก็สำหรับคลิปนี้บ่าวโต้ค่ะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อไผเบิ่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง